อิงน้องอาร์พี่อิม ชิดอิงวีเดีย น้ำเงินแล้วก็เข้ากับสีฟ้าสวย
สวัสดีค่ะวันนี้พาเด็กๆมาระบายสีกัน
สวยค่ะ
โอ้ โอ้ แล้วน้ำก็เป็นสีแดงเหมือนน้ำแดงเลย
โอ้ทำเป็นแล้วนะเก่งจัง
โตแล้ว
เก่งโตแล้วเนาะ
ใช่โตแล้ว
โต โตแล้วทำเองได้แล้วเนาะ
ใช่ พี่สกัดยังทำให้เป็นที
โอ้พี่ตกกัดตัวเล็กอยู่เลยพี่กัดของพี่ตัวเล็กอยู่เลยอ่ะ
น้อยที่กับตัวใหญ่
ตั้งข้างล่างก็ได้น้องอิงตั้งข้างล่าง เออไว้นี่ เช็ดเช็ดล้างล้างเช็ดเช็ดเช็ดเลยเช็ดเลย
แล้วป้าว่าสวยยัง สวยไหม
สวยแล้วค่ะ หูแดงเลย
อุ้ยเลือดออก
หูเลือดออก
สีแดง
แดง
ป๊าป้าดูหูลึกออก
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเช็ดไม่ต้องไปจุ่มมันไม่ต้องไปจุ่มมัน เช็ด มือเช็ด
ไปโดนอะไรมาทำไมหูเลือดออก
ทำไปตาติดมือก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปล้าง ระบายไปก่อน
เริ่มสวยละ น้ำตาไหลเหรอ <laughs> น้ำตาไหล ตา ทาตาสีดำดันดำทั้งหน้าเลย
นี่ของน้องบ่าวเริ่มสวยแล้วเห็นไหม ก็สวยเลย
มันไม่มีสีเนื้อก็เลยเอาไปสีนี้แทน
ไม่เป็นไร พอดีมิกกี้ตัวนี้ตัวดำ <laughs> หน้าก็เลยดำ
คนว่าสวย
กี่เมาปากใต้ ดำปุ๋ยดำปุ๋ย
พี่อิมไล่สีละ
นี่
สีขาว สีฟ้า สีน้ำเงิน แต่งแต้มนิดๆ
สวยยังอ่ะ
แล้วว่าจะย่าเอามาให้กัดที่บ้าน
ห้างอะไรเนี่ย
<laughs>
สีขาวบ้าง นี่สีขาว นี่สวยมากเลยมันต้องใส่กางเกงสีดำนี่ก็สีเนื้อ ตัวสีเนื้อก็กางเกง
มันผสมกันได้นะน้องบ่าวนี่เดี๋ยวป้าทำให้ดู ผสมสีได้นะ สีแดง สีแดงผสมสีอะไรดี สีเหลือง นี่มันจะกลายเป็นสีแสดเลยเห็นไหม
มันกลายเป็นสีแสดเหรอสีอะไรอ่ะ
สีแสดเขาเรียกสีแสด
สีแสดนี่ของน้องว่าสีสวยไหม นี่ของหนูสวยมากเลย
แล้วนี่เอามือไปเช็ดผ้านะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเสื้อผ้าสกปรกหมด
ช้างแฟนซีมากเลยหลายสีเกินนะ
นี่ไงมันใส่เสื้อเหมือนน้องบ่าวเลยไหมสีบัวเหมือน เสื้อน้องบ่าว
ของหนูไม่สวยอ่ะหนูระบายดูหมด
สวยของน้องบ่าวก็สวย
นี่ ช้างมันเป็นสีอะไรอ่ะ สีอะไรอ่ะป๊าป้า ป๊าป้าจำสีหน่อยว่าสีอะไร
สีน้ำเงิน
อ๋อไม่ใช่สีฟ้า นี่ มันรวมสีกันได้ เนี่ยก็เป็นสีขาว เนี่ย นี่ของหนูสวยมากเลย
ว้าว
นี่ โรยสีกัน เนี่ยก็เป็นแสบๆเลย นี่ สีไม่โคตรสวยเลย
อืม
เฮ้ยสวยมาก
ผสมสีอ่ะ สวยอ่ะ
ไปเล่นสไลเดอร์นะ
อันนี้ผลงานของน้องอิงค่ะเด็กๆของน้องอิงเสร็จแล้ว
ไม่ไปเล่นสไลเดอร์นะ
หูสีแดงหน้าสีดำ <laughs> น่ารักเลย
ปิ้วปิ้ว
ออกมาน่ารักมาก
ยังไม่เสร็จ
ปลาเก็บสีไง
ไม่ไปเล่นสไล
น้องบ่าวก็ตั้งใจทำมากเลยเนาะครับ
ของน้องบ่าวก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นช้างน้อยแฟนซี พาน้องๆมาชมวิวที่ท่าแพขนานยนต์ค่ะ สีส้มๆที่เห็นเป็นแพขนานยนต์นะ จะบรรทุกคนและรถข้ามจากท่าน้ำฝั่งนี้เพื่อไปท่าน้ำฝั่งข้างหน้าค่ะ แสงดีมากเลย ดวงอาทิตย์กำลังตกดิน เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ